สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตร ปักหลักหน่วยล่างแบบสองตัวครับซึ่งเป็นสูตรใหม่เดิมที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับ คำนวณได้ที่หนึ่งกับหกนะครับ ผลที่ออกคือเก้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้าหลักหน่วยคือตัวแรกนะครับเข้าหลักหน่วยล่างที่งวดนี้เก้าหนึ่งนะครับ ต่อมาครับงวดที่สอง คำนวณได้หกหนึ่งออกสี่หก หกเข้าที่หลักหน่วยในงวดที่ออกสี่หกครับถูกเป็นสองงวดนะครับก็เริ่มเข้าที่งวดนี้นะครับเก้าหนึ่งนะครับ ต่อมาออกสี่หกก็เข้าที่หลักหน่วยเนาะ งวดต่อมางวดที่สามคำนวณได้หกหนึ่งนะครับออกหกหกนะครับ อ่าหกเข้าที่หลัก หน่วยล่างนะครับในงวดที่สามเนาะออกหกหก ต่อมางวดที่สี่ คำนวณได้เก้าสี่ออกสี่สี่ สี่เข้าที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็นสี่งวด นะครับ งวดที่ห้านะครับคำนวณได้สามแปดออกหกสาม สามเข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็นห้างวดติดนะครับ อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะมาเทียบกับสูตรเด่นล่างสามตัวนะครับที่เข้าต่อเนื่องนะครับสูตรนี้ครับเป็นสูตรเด่นล่างนะครับซึ่งในงวดแล้วนะครับสูตรเด่นล่างที่ได้สามตัวกับสูตรหน่วยล่างนะครับ มันไม่ชนกันนะครับ ก็มาเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบกันนะครับทั้งสองสูตร วิธีการคำนวณนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตรหน่วยล่างนะครับที่ได้สองตัวแบบนี้นะครับเรามาลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับว่าจะตรงตามที่ผมทำซีดีย้อนหลังไว้จริงไหมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตั้งแต่ ในงวดที่มันเข้าเนาะเก้าหนึ่งนะครับ ก็คือจะนำผล รางวัลที่หนึ่งนะครับจะเริ่มที่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสองเลขท้ายสองตัวที่จะใช้ก็จะเป็นตัวในงวดนี้หกเจ็ดครับ ถ้าจะหกเจ็ดนะครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มคำนวณที่งวดนี้นั่นครับ งวดที่หกเจ็ด ใช้หลักแสนนะครับมาบวกด้วยหลักสิบบนบวกกันสามครั้งนะครับสิบบนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลข คงที่อีกครั้งคือแปดครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวก ดูกันครับว่าในงวดแรกทำได้เลขหนึ่งกับหกจริงไหมนะครับ นำสี่บวกด้วยสี่เป็นแปดบวกสองเป็นสิบบวกด้วยหกเป็นสิบหกบวกด้วยเจ็ดครับยี่สิบ สามบวกด้วยแปดคงที่นะครับสามสิบเอ็ดเนาะฉะนั้นในงวดแรกที่ คำนวณได้นะครับคำนวณได้คือหนึ่งหกนะครับได้ตัวเด่นที่หนึ่งหก เป็นตูด เด่นหน่วยล่างแบบสองตัวนะครับ ผลที่ออกคือเก้าหนึ่งนะครับออกเก้าหนึ่งครับ สองเลขนี้นะครับมันก็จะติดมาอยู่นะครับที่หลักหน่วยล่างนี่ครับ เข้าที่งวดนี้เป็นงวดแรกเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งเข้าที่หลักหน่วยครับ ต่อมาดูอ่าหลักหน่วยในงวดที่สองนะครับที่ผมคำนวณได้คือหกหนึ่งครับ จริงไหมมาดูกันครับในงวดที่สองก็นำผลรางวัลที่หนึ่งที่ออกจากเจ็ดแปดสองนะครับมาตั้งเนาะ ในงวดที่สองผลที่ออกคือเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับเลขท้ายสองตัวที่จะนำมาคำนวณด้วยก็จะเป็นเก้าหนึ่ง ใช้หลักแสนหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือแปด เก้าบวกด้วยหนึ่งเป็นสิบบวกด้วยแปด สิบแปดบวกด้วยเก้า ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยหนึ่ง ยี่สิบแปดบวกด้วยแปดคงที่สามสิบหก ได้ตัวแรกคือหกบวกด้วยแต้มให้ที เป็นหนึ่งนะครับหก หนึ่งเด่นที่หน่วยล่างนะครับ ผลที่ออกคือสี่ หกนะครับในงวดที่สอง ออกสี่ หก หกเข้าที่หลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวด ต่อมางวดที่สาม ในงวดที่สามครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับในงวดที่สามคือได้หกกับหนึ่งนะครับจริงไหมมาเทียบดูครับก็นำผลที่ออกนะครับถ้าจะสี่ เจ็ด แปดเนาะ ก็จะเป็น สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สองครับ ส่วนเลข ท้ายสองตัวที่เป็นในงวดนี้ นะครับสี่ หก ตำแหน่งที่จะนำมาบวกกันก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสนหลักสิบบนบวกกันสามครั้งครับ หลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วย เลขคงที่แปดนำสามบวกด้วยสามเป็นหก บวกด้วยสองเป็นแปด แปดบวกด้วยสี่ครับสิบสอง สิบสองบวกด้วยหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกด้วยหกบวกด้วยแปดนะครับ อ่ายี่สิบหก ก็บวกด้วยแต้มให้ทีเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง ผลที่ออกคือหก หกนะครับ หก หก หกเข้าที่ หลักหน่วยเนาะซึ่งในงวดที่สามนะครับเบอร์ที่หกนะครับหก หกถูกเป็นสามงวด ต่อมาครับงวดที่สี่ ในงวดที่สี่ครับที่ผมคำนวณได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เก้ากับสี่นะครับจริงไหมซึ่งผลที่ออกคือสี่ สี่เบอร์ที่สี่ครับในงวดที่มันออกสี่ สี่เนาะอ่ะเรามาดูกันครับนำผลรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ออกจากแปดหนึ่งสองนะครับคือเจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองครับต่อด้วยเลขท้ายสองตัวที่จะนำมาคำนวณด้วยก็จะเป็นหก หก นะครับ ใช้หลักแสนหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหน่วยบนบวกด้วยสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่แปดครับมาดูกันครับว่าในงวดที่สี่นะครับทำได้เก้า สี่จริงไหมซึ่งมันเบิ้ลที่สี่เนาะออกสี่ สี่ เจ็ดบวกด้วยสองเป็นเก้าบวกด้วยหกครับสิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าเนาะได้เก้า สี่ครับ ผลที่ออกคือสี่ สี่ นะครับ สี่เข้าที่หลักหน่วยนะครับเข้าที่หลักหน่วยเนาะถูกเป็นสี่งวด ต่อมาดูหลักหน่วยงวดหน่วยล่างงวดที่ห้านะครับที่คำนวณได้คือสาม แปดครับ ผลที่ออกคือหก สามนะครับ ก็ลองคำนวณครับเทียบดูครับนำผลที่ออกนะครับ ถ้าจะสี่อ่ะสองศูนย์สองเนาะ ก็จะเป็นเก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกนะครับต่อด้วยเลขท้ายสองตัวคืองวดนี้ที่ออกสี่สี่มาตั้งนะครับใช้หลักแสนหลักสิบบนบวกกันสามครั้ง หน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลข คงที่แปดนะครับทีนี้ก็ลองบวกดูครับว่าในงวดที่ห้านะครับที่ผ่านมานะครับที่ผมคำนวณได้คือสามแปดเนาะอันนี้คือ ซี ดี ที่ผม จะย้อนให้ดูเนาะ อ่าเก้าบวกด้วยสองนะครับ เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยหกกับสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า บวกด้วยแปดของที่สามสิบสาม ตัดตัวหน้าทิ้งไปก็จะเป็นสามบวกด้วยแต้มห้าทีเป็นแปด เด่นที่สามแปดนะครับผลที่ออกคือหกสามนะครับ สามมาที่หลักหน่วยครับถูกเป็นห้างวดติดนะครับงวดนี้เราก็จะมาตามต่อก็จะเป็นงวดที่หกนะครับ งวดที่หกจะเป็นตัวไหนมาลองคำนวณดูกันครับก็นำผลรางวัลที่หนึ่งนะครับในงวด ที่ผ่านมาเนาะออกเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งครับต่อด้วยเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ที่ออกหกสาม ใช้หลักแสนหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกด้วยสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่แปด เจ็ดบวกด้วยห้าสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งสิบสามบวกด้วยหกสิบเก้า สิบเก้าบวกด้วยสาม ยี่สิบสองบวกด้วยแปดคงที่เท่ากับสามสิบตัดตัวหน้าทิ้งไปก็จะเป็นศูนย์ห้าครับ งวดนี้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเด่นที่ศูนย์กับห้านะครับได้ศูนย์กับห้าครับ สูตรนี้เข้ามาห้างวดติดนะครับก็จะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยเนาะงวดนี้นะครับจะมาอีกไหมครับได้ศูนย์ห้าเนาะก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ เด่นทั้งสองตัวเลยครับงวดนี้เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับสูตรเด่นล่างที่ที่ได้สามตัวดูกันครับ อ่ะก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับสูตรเด่นล่างนี้นะครับเป็นสูตรที่เข้ามา สิบเจ็ดงวดนะครับสิบเจ็ดงวดติดนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่ยังไม่หลุดนะครับ ก็เข้าทุกงวดเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นสูตรเด่นล่างที่มาได้ทุกหลักเนาะนะครับ ก็ในอ่ะ สี่งวดที่ผ่านมานะครับมันเข้าไปหลักสิบล่างเนาะ งวดนี้นะครับงวดนี้ คาดว่ามันน่าจะอยู่หลักหน่วยล่างนะครับสามเลขนี้คือสี่ห้าเจ็ดนะครับเพราะว่า มาชนกับสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรได้ศูนย์ห้าเนาะก็ชนที่ห้านะครับ อ่างวดนี้นะครับสองสูตรเทียบกันนะครับ ชนกันที่เลขห้า ถ้าเราเทียบนะครับชนย้อนหลังดูหนึ่งงวดเนาะก็จะไม่ชนในงวดแล้วสูตรหน่วยล่างอันนี้นะครับ ทำได้คือสามแปดส่วนสูตรเด่นล่างได้หกเจ็ดเก้าซึ่งทั้งสองสูตรติดมาครบล่างเลยนะครับในงวดนี้ชนกันนะครับที่เลขห้าเนาะนะครับตัวชนจะมาได้ไหมนะครับอ่ะก็ลองพิจารณาดูนะครับ งวดนี้นะครับหน่วยล่างที่น่าลุ้นก็จะเป็นสองเลขนี้ศูนย์กับห้านะครับ ถ้าถูกใจสูตรนะครับ อ่ะขออภัยครับ หลัก หน่วยล่างงวดนี้นะครับ อ่ะจะเน้นไปที่ศูนย์กับห้านะครับจากสูตรเดินดีนะครับที่เข้ามาห้างวดติดนะครับ อ่ะก็จะจะเด่นที่สองตัวนี้นะครับก็ เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับ อ่ะก็ท่านผู้ชม อ่ะลองนำไปเทียบดูกันนะครับหลายสูตรเนาะซึ่งมีหลายสูตรเลยนะครับหลักหน่วยล่างที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะก็สามารถที่นำไปเทียบชนดูกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ